มันจะมาทุบท่องเที่ยวไทยซ้ำอีก
อืม
นะครับ วันนี้ก็ต้องมาคุยกับคุณยุทธชัย
อืม
สุนทรรัตนเวชครับที่ปรึกษาสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว
ครับ อืม
ภายในประเทศครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณยุทธชัยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับท่านผู้ฟังครับ
ภาคการท่องเที่ยวนี่หวั่นไหวไหมครับกับโอมิครอนเนี่ยนะครับอืมอืม
ก็ก็หวั่นไหวเพราะว่าเราก็เริ่มที่จะรู้สึกว่ามีความหวังนะฮะ
อืม
ครับ
อืม
โดยเฉพาะความหวังจากการที่พี่น้องประชาชนคนไทยเริ่มเดินทางท่องเที่ยว
อืม ครับ
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะใช้สิทธิ์โครงการเที่ยวด้วยกันโดยจองโรงแรมเองโดยตรงหรือว่า
อืม อืม
จะมาใช้สิทธิ์ทัวร์เที่ยวไทยเป็นบ้างนะฮะ
อืม
ครับ
คือมาใช้สิทธิ์เที่ยวกับบริษัททัวร์เนี่ยก็
อืม
ประมาณหมื่นกว่าคน
อืม
นะครับแต่ว่าไปเที่ยวกับโรงแรมตอนนี้ก็หลักหลักหลักสามสี่แสนไปละ
อืมอืมอืม
นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าตามทฤษฎีเลยก็คือว่าเที่ยวเองเนี่ยมันเหลืออยู่ประมาณสัก
อืม
สามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมอืม
อีกประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ไปเที่ยวไอ้ตัวทีครับไปเที่ยวกับทัวร์เนี่ย สามสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็
อืม
โอ้
โรงแรมก็รับเละไปเพราะว่าจองกันเองโดยตรงนะครับ
อืมอืมอืม
อืม
แล้วก็ความหวังจากการที่เราน่าจะมีรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างประเทศบ้างนะครับ
อืม
ครับ
ก็ทำให้ธุรกิจอะไรต่างๆก็เริ่มที่จะมาเช็ดฝุ่นทำความสะอาดปัดฝุ่นเรียกเตรียมเรียกพนักงานมานะฮะ
ครับ
ครับ
อย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปครั้งที่แล้วว่า
อ่า
อืม
ก็เริ่มมีการตัดเตรียมนะครับ
อืม
ครับ
อืม
พอมีข่าวยักลักษณะอย่างนี้มันก็เหมือนกับว่าทำให้ใจคอหายใจหายใจไม่ดีใจไม่ดีครับ
อืม อืม อืม
อืม ทีนี้มัน
กลัวว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำอีก
ครับผม
อืม
ทีนี้มันถึงขั้นมันจะมาดับฝันอะไรเลยไหมฮะ มัน
อืม
มันเหมาะเขามองกันอย่างนั้นเลยไหมครับ
อืม
อืมผมว่าภาคเอกชนเองก็คงน่าจะมีบทเรียน
อืม
ครับ
นะแล้วก็น่าจะมีเสียงที่ดังขึ้นอ่ะนะฮะ
อืม
อืม
เพราะว่ามันที่ผ่านมามันแย่อยู่แล้วชีวิตมันไม่รอดไปแล้วอ่ะนะฮะ
ใช่ฮะ
เออ
การได้การได้เกิดใหม่อีกรอบนึงเนี่ยมันก็น่า
ใช่ฮะ
อืม
จะต้องมีเสียงดังขึ้นถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยนะฮะ
อืม
ครับ
แล้วสองเนี่ยรัฐบาลก็มีบทเรียนมากขึ้น
อืม
ครับมีต้นแบบจากต่างประเทศมากขึ้น
อืม
นะฮะแล้วก็มีบทเรียนในเรื่องของการแลกหมัด
อืม
ทางด้านเศรษฐกิจมา
อืม
อืม
แล้วอ่ะนะฮะ
ครับ
อืม
รู้แล้วว่าถ้าอยู่ในมุมตรงนี้น่ะความเสียหายยับเยินมันเกิด
อืม อืม
นะฮะแล้วแล้วถือไพ่ในมือพิเศษขึ้นมาอีกใบก็คือไพ่วัคซีนที่ฉีดไปได้เยอะแล้ว
อืมอืม
อืม
นะฮะ
อืม
มันตรงนี้ผมว่าน่าจะไม่ไม่น่าจะมีสถานการณ์ที่ดีกว่าการระบาดรอบที่สองรอบที่สามนะครับ
ครับผม
อ๋ออืม
นะฮะ ตอนนี้เอ่อเห็นข่าวว่านักท่องเที่ยวยุโรปนี่เขาไม่ได้ไม่ได้ถอนการเดินทางถูกไหมฮะ
อืม
เขาก็ยังพวกที่มี
ยังคงมา
plan ก็ยังมาเหมือนเดิม
อืม
ไม่มีอะไรหรอกฮะพวกนี้เขาก็มีความรู้ความเข้าใจเขามี
ครับ อืม
ความเชื่อของเขาอยู่แล้วนะฮะ
อืมอืม
ครับครับ
ว่ามันเป็นโรคระบาดที่เป็นโรคระบาดที่ไม่ได้รุนแรงต่อเขาถ้าเขาไม่มีโรคประจำตัวถ้าเขา
อืม อืม
ครับ
ไม่อายุเยอะใช่ไหมฮะ
อืม
อืมอืม
ก็ถือว่าเป็นโรคที่ร้ายแรงกว่าหวัดใหญ่นิดหน่อย
อืม
อืม
เป็นก็รักษาได้ถ้ารู้แต่เนิ่น
อืม
ครับ
ครับ ก็ไม่
อ๋อ
อืม
ได้มีอะไรบางคนเขาก็ฉีดวัคซีนมาแล้วตามมาตรฐานของแต่ละประเทศของเขาอะนะฮะ
อืมอืม
ครับครับผม
หัวดื้อหัวดื้อหน่อยไม่ฉีดก็ไม่ได้ด้วยมาในเมืองไทยก็ต้องโดนกักตัวสิบกว่าวัน
อืม จ้าก็มาไม่ได้อืมอืมอืม
มาไม่ได้เพราะงั้นก็มามาเนี่ยก็ต้องฉีดวัคซีนมาแล้วอะไรมาแล้ว
อืม
นะครับ ยิ่งไม่มีปัญหาใหญ่เลย
อื
ครับผม
มอืม
อย่างว่าชาวยุโรปเขาก็อยู่ใน mindset ที่อยู่ร่วมกับโรคมาก่อนเรานานแล้วนะ
อืม ใช่ไหมอืมเขาก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่อืม
นะครับ เขาเขาก็มีความรู้ความเข้าใจอยู่มากพอสมควรนะครับ
อืม
อ่าเรื่องของแถบในยุโรปเนี่ยถือว่าน่าจะไม่กระทบแล้วก็อ่าภาพการท่องเที่ยวในบ้านเราเองแหละครับท่านครับ
อืม
คนนักท่องเที่ยวไทยจองโรงแรมอะไรไว้มีผลกระทบอะไรบ้างไหมฮะ
อืม อืมคนไทยเราหวั่นไหวไหมอืม
คนไทยเราเนื่องจากข่าวมันเพิ่งมาสัปดาห์ที่แล้วนะ
ครับ
อืม
มันก็ยังไม่ได้มีอะไรมากทุกวันนี้เสาร์อาทิตย์เนี่ยยังโรงแรมใกล้ๆนี่เต็มหมดนะฮะ
อืม อืมอืม
อ่า
นะฮะโรงแรมมาตรฐานนี่เต็ม
อืมอืมอืม ครับ
ค่อนข้างจะเรียกว่าอาจจะไม่ได้เต็มทุกห้องอ่ะนะแต่ถือว่า
ฮะ
ครับ
โรงแรมเนี่ยก็ยิ้มได้ว่ามีแขกเข้าพักเขาใหญ่เนี่ยก็เรียกว่าเสาร์คือวันเสาร์เนี่ยคือวันศุกร์แน่นเลย
อ๋อใช่
นะฮะ
อืมอืม
อืมผมก็ได้ข่าวอย่างนั้น
หัวหินนะจังหวัดน่านเนี่ยอย่างฮะ
อืม อืมอืม
แน่นเลยมันยกเว้นภาคใต้นะตอนนี้ก็ยังเรื่องฝนตกน้ำท่วมอยู่
ฝนตกอืมใช่
นะฮะ
ครับ
อืม
ก็อาจจะไม่ได้หนาแน่นมากแต่ว่าตรงแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆที่ต้อนรับฤดูหนาวเนี่ยก็ค่อนข้างหนาตานะฮะ
อืม อืม ใช่
อืม
บางพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะที่มีพื้นที่ตั้งเต็นท์พื้นที่นอนแพพัก
อืม อืม
และโรงแรมที่มีบรรยากาศดีๆเนี่ยก็แน่นนะครับ
ครับ
อืม
อืม
อื
สวนผึ้งก็แน่นนะครับ
ม อ๋ออืม
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนไทยผมว่า
อืม
ไม่น่าจะไม่น่าจะเกิดความวิตกกังวลโดยเฉพาะเมื่อวานปล่อยให้ดื่มได้นะฮะ
อ๋อ
สังเกตดูไหมครับเมื่อวานรถจะติดเป็นพิเศษ
อ่าใช่วันที่หนึ่งธันวาอืม
อ่าแล้วก็รถจะติดบ้างเลยเมื่อวานเนี่ยนะครับนะฮะเพราะ
อืม เอออืม
เออ
ผู้คนก็ไปนั่งตรงนู้นตรงนี้กันนะฮะเพราะว่าไม่ได้นั่งมานานแล้วอ่ะนะฮะ
อืม เออใช่
อ่า
ไม่ได้ได้ไม่ได้ยินเสียงเพลงนะฮะโมเดล
อืม
ครับ
ฟังเพลงในหัวใจอย่างเดียวอ่ะ
อืม
<laughs>
ก็มาฟังเพลงสดๆอยู่บ้างเพราะงั้น
อืม เออ
ครับ
มันยังไม่มีผลอะไรมากนะสำหรับคนไทย
อืม
ครับ
นะครับ
ตอนนี้ผมเห็นก็อย่างพวกกิจกรรมพวกการวิ่งนะเริ่มกลับมาแล้วนะ
อืม
เออกิจกรรมการวิ่งเนี่ยผมเห็นเอ่อต้นเดือนมกราปีหน้าเนี่ยวิ่งต่างๆ trail trail ที่ดังๆอะไรต่างๆเนี่ยเขาเริ่มกลับมาวิ่งแล้วนะหลังจากที่หยุดเป็นปีเลยนะอืมกิจกรรมคน
ครับ
ใช่ครับบรรยากาศมันเริ่มกลับมาฮะการออกอีเวนท์ที่ศูนย์ประชุมไบเทคนะฮะ
เยอะเนี่ย อืม อืม อืม
งานมอเตอร์โชว์
อ่าใช่มอเตอร์เอ็กซ์โป
ก็เคาะ ระฆังแล้ว
อืม
นะครับ
อืม
ก็
อืม
ก็เป็นไปตามที่ควรจะเป็นนะครับ
ครับ
นะ
อืม
นั่นนั่นนั่นแสดงให้เห็นว่าเอ่อพฤติกรรมหรือว่าความรู้ความเข้าใจของคนไทย
อืม
นะครับต่อโควิดในลักษณะของเชิงการอยู่ร่วมกับโรคเนี่ยดีขึ้นถูกไหมฮะโอเคละในโลกโซเชียลอาจจะมีคอมเมนต์ต่างๆนานาแต่พอถึงเวลาเปิดให้เที่ยว
อืม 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 อืม
สถานที่เหล่านี้ก็คึกคักประมาณนั้นไหมฮะ
อืม อืม
ประมาณประมาณนั้นครับผมว่าเพราะว่าความเชื่อมั่นในการที่เขามีวัคซีนในตัวแล้วอ่ะ
อืม
อืม
ฮะ
อืมอืม
ไอ้คำพูดที่บอกว่าเป็นแล้วยังไงก็ไม่ตายอ่ะนะฮะ
อืม
ครับ
อืม
ถ้าไม่ได้มีโรคประจำตัวร้ายแรงมากมายนักเนี่ย
อ่าอ่า
อืม
เพราะว่าวัคซีนมีอยู่ในตัวแล้วเนี่ย
อืม
มันทำให้เกิดความเชื่อมั่น
ครับ
อืม
นะครับ
ผมแต่ทีนี้มีมี
เกิดความเชื่อมั่นเพราะฉะนั้น
ครับเชิญครับเชิญครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าหากว่าสายพันธุ์ใหม่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามันไม่ทำให้ภูมิคุ้มกันมันแย่มากจริงๆเนี่ย
ครับ อืม
มัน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 ก็ไม่น่าจะทำให้เกิดเอ่ออะไรที่มัน แย่ไปกว่าเดิมเมื่อเหมือนเมื่อสามสี่เดือนที่แล้วนะครับ
อืม
ครับผมนะฮะ
อืม
เอ่อทีนี้ที่มีประเด็นว่าจี้รัฐชัดเจนมาตรการเยียวยาหากต้องปิดประเทศอีกครั้งอันนี้ในประเด็นไหนอย่างไรบ้างครับ
อืม
คือแน่นอนที่สุดน่ะ
ครับ
รัฐ ถ้ามีความจำเป็นต้องปิดประเทศอีกครั้ง
อืม
อืม
ต้องไม่ปิดเมือง
ครับ
อ๋ออืม
อืมอืม
อ่าอันนี้เป็นข้อข้อความคิดเห็นของผมนะฮะ
ครับ
อ่าฮะ
ปิดปิดประเทศปิดได้นะถ้าจำเป็นต้องปิด
อืม อืม
อืม
นะฮะ แต่ว่าสัญญาณมันอาจจะต้องไปดูที่เกาหลีก่อนนะว่าเขาเป็นยังไงญี่ปุ่นเขาปิดไปแล้วเกาหลี
อืม
ครับ
ปิดไปแล้ว
อืม
อืม
นะฮะ ในอาเซียนเราเนี่ยมีใครปิดหรือเปล่านะฮะ
อืม
ครับ
แล้วถ้าเราจะต้องปิดเป็นลำดับสุดท้ายเนี่ย
อืม
เราก็ปิดประเทศได้แต่ต้องไม่ปิดเมือง
อ
นะฮะ
อืม
ืม
ต้องไม่ปิดร้านอาหารให้กิน
ปิดประเทศไม่ปิดเมือง
ให้ให้ไม่ให้กินกันอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับถ้าทำอย่างนี้เนี่ยผมว่า
อืม อืม
เอ่อ นอกจากว่าพวกผมจะตายแล้วธุรกิจบริการจะตายแล้วเนี่ยอาจจะต้อง
อืม อืม
อืม
เรียกว่าตายแบบอยู่ในอุโมงค์ด้วย
อื
อ๋อฮะ
นะฮะ
ม
คือ
อืม
คุณให้มาเกิดกันใหม่เนี่ยยากแล้ว
ครับ
อืม ถ้าแต่ละลอก
โอ้
ยากมาก
นี้นะอืมไม่ได้แล้ว
อืม
ถ้าเกิดระลอกนี้เนี่ยก็ต้องปิดเมืองอีกนะฮะงด
อืม
อืม
การ เอ่อห้างสรรพสินค้าก็ต้องปิดอีกอะไรเงี้ยหรือ
ครับ
อืม
ว่าร้านอาหารก็ให้นั่งไม่ได้ต้องซื้อกลับไปกินเองอีกเนี่ยอย่างนี้ไม่ไหว
อืม อืม
นะฮะ
ครับ
อย่างนี้อย่างนี้คงคงคงไม่ได้หรอก
ครับ
เพราะงั้นผมว่าแต้มต่อก็อย่างที่บอกก็คือเรามีวัคซีนไปเยอะแล้ว
อืม อ่า
อืม
ขนาดเลือกเลือกฉีดได้เนี่ยนะฮะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็ก็คงจะพอเพียงที่จะปิดไม่ต้องปิดเมือง
อืม
ครับ
อืม
นะครับต้องปิดเมืองแต่ปิดประเทศเพื่อว่ากันไว้ก่อนว่าสายพันธุ์ใหม่เนี่ย
ผม อ่าและ
อ่า
ก็ไปดูก่อนว่าอนามัยโลกเขาบอกว่าวัคซีนเก่าเนี่ยที่
อืม
ครับ
ฉีดกันแล้วเนี่ยเอาอยู่ก็ให้มาว่ากันใช่ไหมฮะตั้งหลัก
อืม ปิด
อืม
กันก่อนได้ปิดไปสักประมาณ สามสี่ อาทิตย์ก็ไม่เป็นไร
อืม
อ๋อ
ปิดจากข้างนอกแต่ว่าข้างในต้องทำทำกิจกรรมอยู่นะ
เหมือนเดิม
อ่า
ใช่ข้างในก็ต้องทำเหมือนเดิมนะครับ
อืมอืมอืม อืมเพราะว่าเงินเนี่ยมันจะหมดแล้วอะนะพูดถึงอะนะแต่ว่าสุขภาพเหมือนจะดีขึ้นแล้วเงินมันจะหมดแล้วเพราะฉะนั้นมันจะต้องทำให้เงินมันเกิดการหมุนเวียนก็ได้นะ
อืม ครับ
ไม่อย่างนั้นแล้วทีนี้เราหมดเลยล่ะอืมอืม
อืม นะฮะหมายถึงว่าก็ง่ายๆแหละข้างในเนี่ยดำเนินกิจการผ่อนคลายไปตามปฏิทินเดิม
อืม อืม อืม
ตามสเกจ u ลเดิมนะครับแต่ว่าข้างนอก
อืม อืม
จะปิดเพื่อเอาชัวร์ก่อนอันนี้ไม่มีปัญหาสำหรับภาคเอกชนหรือว่าธุรกิจท่องเที่ยว
อืม อืม
ถูกไหมฮะด้วยความเข้าใจ
ครับ
อืม
ครับใช่ครับใช่ครับต้องเป็นแบบนั้น
ครับผมเอ่อทีนี้นะครับว่ากันที่เอ่อเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับถ้าตอนนี้นะครับยังไงเสียเนี่ย
อืม อืม อืม
คงจะต้องพึ่งพาคนไทยไว้ก่อนจากกระแสข่าวโอมิครอนมาอีกเนี่ย
อืม อืม
คุณยุทธชัยมองว่า ภาครัฐต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหมฮะในการกระตุ้น
อืมในระลอกนี้
ยกระดับเศรษฐกิจการท่องเที่ยวระหว่างนี้ครับ
อืม
คือผมว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ในส่วนนี้ต้องชมรัฐนะฮะอย่างเช่นในจังหวัดที่ถูกประกาศเป็นพื้นที่สีแดงเนี่ย
อืม อืม
ครับ
รัฐก็เยียวยาในส่วนของนายจ้างนะฮะ
อืม
ครับ
ที่ว่าให้ว่าตามลูกน้องว่าพนักงานมีกี่คนก็ให้
อืม
คนละ สามพัน บาทเนี่ยตอนนี้ก็ท่านก็ให้
อืม
เป็นห้าเดือนละนะสำหรับเขตกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการเนี่ยนะฮะผมมีลูกน้องอยู่ทั้งหมดสิบคนเนี่ย
อ๋อ อืม อืม
อืม
ผมก็ได้ สามหมื่น สามหมื่น มาเป็นห้าเดือนละคือหมายความว่า
อืม
สองเดือนที่แล้วเนี่ยได้มาแล้วแล้วเดือนที่สามเนี่ยก็คือเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาแล้วก็จะถึงมกราที่จะได้อยู่นะครับ
อืม อืม อืม
ในส่วนนายจ้างนี่ก็ถือว่าโอเคถ้าตามสถานการณ์ของประเทศเราไม่ได้เป็นประเทศรวย
อืม
ก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้ว แต่ว่าการที่
อืม
นโยบายด้านการท่องเที่ยวเนี่ยในการส่งเสริมให้คนเที่ยวเนี่ย
อืม
ถือว่าในในส่วนส่งเสริมการเที่ยวเองเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรเลยเพราะว่ามีการจอง
ครับ
ห้องพักเนี่ย
อืม
จองก็อยู่ในราวประมาณห้าหกแสนคนละตอนนี้นะครับ
อืม
ครับ
ก็
อืม
ก็เรียกว่าทะลุทะลุเป้าแล้วล่ะนะครับที่วางเอาไว้เนี่ยนะฮะ
อืม
แต่ว่ามาเที่ยวกับทัวร์เนี่ย
อืม
อืม
ประมาณหมื่นกว่าคนเองจากการให้เงินงบประมาณ
น้อย
ห้าพัน ล้านหรือว่าล้านคนนะ
อืมฮึ โอ
อื้ ม
ดูดิฮะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์อืม
แสดงว่าอะไรแสดงว่าในในการออกโครงการทัวร์เที่ยวไทยคือเที่ยวกับบริษัททัวร์เนี่ยที่ให้เงินสนับสนุนทัวร์ละ
ไม่ได้ผลนะ
ห้าพันเนี่ย
อืม อืม
ไม่ได้ผล
ครับ
อืม
รัฐออกกติกาอะไรต่างๆมากมายอันนี้ผมว่ารัฐบาลเนี่ยล้มเหลวมากในเรื่องนี้นะฮะ
อืม
อืมอืม
แล้วก็ไม่พยายามที่จะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการที่จะดำเนินการแก้ไขเหตุการณ์ให้มันเป็นการช่วยผู้ประกอบการเพราะว่าขณะนี้เดินมาประมาณครึ่งทางละ
อืม อืม
ยังเหลือให้เที่ยวกันได้จนถึงวันที่ยี่สิบแปดมกราเนี่ยนะครับ
อืม
แต่ว่าใช้สิทธิ์อยู่ประมาณหมื่นหมื่นหนึ่งพันหมื่นสองพันคนเอง
มันต้อง
อืม
จากล้านคนนะฮะ
ปรับแล้วนะ อืมอืม
เป็นไปไม่ได้เลยที่จะทะลุแสนคนด้วยซ้ำผมว่ามันเป็นไปไม่ได้
อืม
อืม
ครับ
อันนี้ตรงนี้ผมอยากจะส่งเสียงเลยว่าถ้ามาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยกำลังเดินนะมาถึงเดือนธันวาเนี่ย
ครับ
อืม
ต้องทบทวนแล้วว่าจะทำยังไง
อ๋
อืม
นะครับต้องทบทวนแล้วว่านโยบายที่จะช่วยให้บริษัททัวร์อยู่รอดได้เนี่ยต้องทำยังไงต้องปรับแผนยังไง
ครับผม
อือฮึ
หรือว่าทางททท.เองต้องใส่ใจมากกว่านี้นะฮะ
อืม
อือฮึ
ครับ
ทางกระทรวงท่องเที่ยวเองเนี่ยก็ต้องเตรียมแผนรองรับแล้วล่ะว่าถ้าโครงการนี้ผู้ประกอบการไม่ได้อานิสงส์เลยเนี่ย
อืม
เขาจะอยู่กันยังไงนะฮะในบรรยากาศที่ ทัวร์ต่างประเทศที่เดินทางเข้ามาก็ไม่ได้เป็นคณะทัวร์ที่ใช้บริการบริษัทนำเที่ยว
อืม ครับ
อือฮึ
ส่วนใหญ่ก็จะจองโรงแรมนอนสี่ดาวห้าดาวเองใช่ไหมฮะ
อืมครับผม
แต่บริษัทนำเที่ยวที่มีอยู่ประมาณ แปดพัน บริษัทขนาดนี้นะฮะ แล้วอยู่ได้หรือเปล่า
อืม
อืม
ครับ อยู่ไม่ได้แน่นอนอ่ะถ้าไม่มีอะไรที่มาให้ยาแรงๆลำพัง
อ๋อ
พนักงานหนึ่งคนเนี่ย มันก็มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายเพราะบาง
อืม อือฮึ
ครับ
คนก็จำหน่ายพนักงานออกจากระบบไปแล้วนะครับตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว
อ่า
อือฮึ
ครับก็คือไม่ไม่ไม่จ้างงานกันไปแล้ว
ครับ
อืม
นะครับ
ผม
อัน
เอ่อ
นี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องส่งเสียงดังๆเลยว่าท่านทอดทิ้งบริษัทนำเที่ยวมากไปหน่อย
อ
อื
ื
มแต่ทีนี้คนคนพี่น้องชาวไทยมีมีมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางโดยกรุ๊ปทัวร์กันบ้างไหมครับคือเหมือนกับอ่ะถ้าไปเที่ยวรถใครรถมันก็ก็โอเคอยู่
ม อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าไปกรุ๊ปทัวร์นั่งในรถตู้รถทัวร์เนี่ยมันมันแออัดกันกลัวโควิดเขามีความคิดรู้สึกแบบนั้นไหมฮะหรือว่าจริงๆแล้วมันไม่มีผลอะไร
อือฮึ อือฮึ
คือเขามีความคิดอย่างนั้นครับแต่
ครับ
ครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยผู้ประกอบการเขาก็ปรับตัวอยู่แล้วว่าสองคนเขาก็ออกเดินทางให้นะ
อืม
นะครับ
อืม
สองคนสามีภรรยาเนี่ยเขาก็ออกให้นะครับ
ครับ
อือฮึ
เข้าไปถึง ลงที่สนามบินก็จะบินไปปลายทางก็มีคนมารับนะฮะ การบริการก็อาจจะไม่ได้เบ็ดเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับเป็นคณะทัวร์ใหญ่ๆนะครับ
ครับ
แต่ว่านี้มีเนื้อเนื้อหาสาระที่ได้คุณประโยชน์จากการเที่ยวกับบริษัทนำเที่ยวเนี่ยใกล้เคียงกับของเดิมนะครับ
อืม
ว่ามีมัคคุเทศก์คอยดูแลอยู่อะไรอยู่เนี่ยก็ก็ก็ปรับตัวแบบแบบนั้นอยู่แล้วแต่เนื่องจากว่าประชาชนเนี่ยไม่ได้ทราบข่าว
ครับ อืม
การมีสิทธิพิเศษในเรื่องโครงการทัวร์เที่ยวไทยที่มาเที่ยวกับบริษัททัวร์เนี่ยนะฮะ
ครับ
อือฮึ
โดยจองทัวร์ หมื่นสองพันห้าร้อย เนี่ยได้ลดไป ห้าพัน เนี่ยรัฐบาลจ่ายให้
โอ้
ห้าพัน เนี่ย
ครับ
อือฮึ
ไม่มีใครรู้เลยฮะรู้น้อย
อืม
อืม
มากเลย อ่า
อืม
อืม
อือฮึ
เพราะอะไรเพราะว่าผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม ทางกระทรวงท่องเที่ยวเนี่ยไม่ได้ป่าวประกาศให้รู้นะหรือประจัดงบประมาณมาแถลงข่าวให้มันยิ่งใหญ่หน่อย
เออ น่าเสียดายนะอืม
จะโอบอุ้มนะฮะใครจะไปรู้แล้วฮะว่าเงิน
อืม
ห้าพัน ล้านที่รอจะช่วยซับซิไดให้เข้าไปในระบบการท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
ยังไม่ได้ใช้เลย
มันมันไม่ได้ใช้เลย
โอ
เออน่าเสีย้ดายเสียดายเสียของอืม
นะครับอุตส่าห์กันไว้ให้เนาะ
อืมอืม
นะฮะ เอ่อแล้วในในภาคธุรกิจไมซ์ล่ะครับอันนี้เอ่อเป็นยังไงบ้างครับในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็พอโอมิครอนมาอะไรแบบนี้ครับ
อืม อืม การประชุมอืม อืม
ผมว่าธุรกิจไม้ตอนนี้กำลังเริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้นนะครับ
ครับอืม
อืม
ตั้งแต่คำสั่ง ในการปลดล็อกให้มีการ รวมตัวกันได้เป็นหลักร้อยคนนะ
อื
ครับ
ม
ฮะโดย จำนวนมากๆอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยก็เริ่มมีรู้จักอีเวนท์ที่ไบเทคที่เมืองทองที่ตาม
อ่า
ลานแสดงสินค้าหรือว่าฮอลล์ต่างๆของห้างสรรพสินค้านะฮะก็มีการ
ครับ
อืม
จับจองจัดอีเวนต์กันตลอดอยู่แล้วในเดือนธันวาเนี่ย
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันได้ประโยชน์อยู่แล้วแต่ว่าการจัดอีเวนต์ในลักษณะของ
อืม
งานของต่างประเทศเนี่ยยังต้องรอนะครับ
อืม
อืม
เพราะว่ามันยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องการไป ไปบิดไปบิดราคาในการที่จะขอเราเป็นเจ้าภาพเนี่ยซึ่งตรงนี้ต้องใช้เวลาเกินกว่าหนึ่งปีทั้งนั้น
อืม
นะครับ
อ๋อ
อืม
ผมว่าทีเซปเองซึ่งเป็นแม่งานเนี่ยตรงนี้เขาก็มีแผนในการที่จะดำเนินการอยู่แล้วว่า ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยในปีหกห้าเนี่ยมีความชัดเจนเนี่ยผมว่าเราน่าจะมีเรื่องของการประชุมสัมมนาใหญ่ๆนะฮะ
อืม อืม
โดยเฉพาะรัฐบาลเองเนี่ยอาจจะต้องพยายามที่จะเป็นเจ้าภาพในการประชุมเวทีนานาชาติ
อืม
สักครั้ง นะครับ
อืม
ถ้าหากว่าเราไม่ได้มีอุปสรรคในเรื่อง การระบาดของโรคระบาดนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขั้นตอนของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยในการประชุมรัฐมนตรีต่างอาเซียน
อืม
ต่างๆนะฮะในเวทีต่างๆเนี่ยผมว่าเราคงต้องพยายามที่จะชิง พื้นที่ให้มาประชุมในกรุงเทพหรือว่าใน
อืม
ครับ
ภูเก็ตเชียงใหม่
อืม
ตรงนี้น่าจะน่าจะมีอ่ะผมว่าผมว่าถ้าไม่มีก็คง คงใช้ไม่ได้อ่ะนะฮะ
อืม
อืม
คงมีนะฮะผมไว้ใจว่าคงมีแน่นอนนะครับ
อืม อืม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 
ครับนะฮะมันก็เป็นเอ่อกระตุ้นเศรษฐกิจได้ได้ดีอย่างหนึ่งเพราะว่า
อืม
ธุรกิจไมซ์เนี่ยเป็นเป็นธุรกิจที่ได้ได้เงินต่อหัวเยอะค่าใช้จ่ายต่อหัวนะฮะสูงประมาณนั้นนะครับ
อืม ใช่ อืม อืม
เอ่อทีนี้เอ่อถ้าในเรื่องของของภาพรวมหลังจากนี้นะครับในการที่จะเอ่อเรียกว่า
อืม อืม
ท่องเที่ยวไปด้วยอย่างปลอดภัยนะฮะกับกับการฝืนกระแสไม่ใช่ขอไม่ใช่ฝืนกระแสสิ
อืม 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 อืม
ท่ามกลางกระแสโอไมครอนเนี่ยนะครับเอ่อตามความเห็นของคุณยุทธชัยเนี่ย
อืม อืม
มองว่าเข้มงวดกับประเทศ
อืม
ต้นทาง
อืม
นะฮะที่เป็นอยู่ในกลุ่มแปดประเทศแอฟริกาเนี่ยมากขึ้น
อืม อืม
นะครับหรือ
อืม
ควอรันทีนทำทุกอย่างตามเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับต้องต้องเดินไปในในเวไหนดีครับผม
อืม แนวทางไหน อืม
ผมว่าที่พูดมาเนี่ยต้องทำทั้งหมดแหละ
ครับ
นะครับ
อืม
คือคือความเข้มงวด จากกลุ่มประเทศที่เป็นต้นตอของโรคระบาด แต่ประเทศเนี่ยตามหลักนานาประเทศที่เขาทำเนี่ย
อืม อืม
เป็นแม่แบบเนี่ยเราก็คงต้องทำตามนั้น
อืม อืม
นะฮะ
ครับ
อาจจะ อาจจะต้องเพิ่มในการที่จะ มีระยะกักตัวมากหน่อยนะครับ
อืม
อ่า
หรือว่าอาจจะแบบชั่วคราวนะฮะ
อืม
ครับ
อันนี้ท่านก็ต้องใช้ดุลพินิจเอาว่าจะทำยังไงนะครับเพราะว่า
อืม
อืม
ก็แต่ละประเทศที่อยู่ในกลุ่มต้นตอโรคระบาดเนี่ยก็ไม่ได้เป็นประเทศที่มีมูลค่าเศรษฐกิจการค้ากับประเทศไทยมากมากอะไรเท่าไหร่หรอก
อ่าใช่
อืมอืม
คือไม่จำเป็นก็ไม่ไม่ต้องรับมาก่อนก็ได้ในช่วงนี้นะครับ
อืม
ครับอืม
แต่ว่าปัญหาก็คือว่า เขาไปติดจากประเทศที่มีพรมแดนติดกับประเทศเราแล้วเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติเนี่ยเนี่ย
อืม
อืม
มันเป็นเรื่องที่เราสุดวิสัยที่เราจะต้านทานได้จริงๆนะฮะ
เออ จริง
ครับ
อืม
เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยเดลต้าก็มาจากช่องทางนี้ด้วยเหมือนกันส่วนหนึ่ง
ถูกต้องอืม
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ ผู้รับผิดชอบเนี่ยทั้งกองทัพทั้งฝ่ายปกครองทั้งตำรวจนะฮะ
ครับ
ก็ต้องเข้าไปดูว่า ความล้มเหลวในเรื่องการป้องปรามในครั้งที่แล้วเนี่ยมันเกิดจากเหตุการณ์อะไรใช่ไหมฮะ
อืม
อืม
ที่จะไปบ่นว่ากันมีการทุจริตคอร์รัปชันของคน
อืม
อืม
ข้าราชการมีสีบางกลุ่มอะไรต่างๆก็ไม่รู้ล่ะก็ต้องไปดูว่า
ครับ
ขอร้องกันได้ไหมช่วงนี้ว่าเข้มแข็งกันหน่อยเนาะ
ครับ
อืม
มูลค่าทางเศรษฐกิจถ้ามันเกิดความเสียหายนี่มันมากกว่าเงินที่ได้รับนิดๆหน่อยๆเอง
อืม
อืม
นะครับ
อืมอ่า
ก็ทำความเข้าใจกันหน่อยว่าขอช่วงนี้ขอความเข้มแข็งในการช่วยกันตรวจตาสอดส่องหน่อย
ครับผม
อืม
นายจ้างเองก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วยนะในการที่
ใช่
อืม
จะรับคนงานมาใช้ทำงานโดยที่
อืม อืม
มีความคัดกรองมีความรู้ความเข้าใจอย่างเลิศเล่อนะครับ
ครับครับ
อืมอืมอืม
แต่จะเอาคนงานมาทำงานก็ต้องมีการจัดระบบการตรวจการจัดฉีดวัคซีนหน่อยเพราะว่าตอนนี้รัฐก็ยอมให้แล้วนี่ใช่ไหมฮะ
อืม
ครับ
อืม
แต่จะเข้ามาจะถูกจะผิดไม่รู้ล่ะเขาก็ฉีดวัคซีนให้อะถ้าคุณบอกมาเขาก็จะไปฉีด
ใช่ ใช่
อันตรงนี้คุณก็ต้องมีความเข้าใจว่าคุณต้องรับผิดชอบกับสังคมอ่ะเกิด
อืม
อืม
เหตุการณ์ขึ้นมาแล้วเนี่ยเพื่อนที่เขาทำอาชีพอื่นเขาเดือดร้อน
อืมอืม
ครับผมนะฮะก็
ก็ ตรงนี้แหละเป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับ
ครับ
อืม
คือกลายเป็นว่าไอ้การที่เราจะไปเข้มงวดหรือไปหวั่นวิตกกับปัจจัยภายนอกมากจนเกินไปเนี่ย
อืม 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 อืม
นะครับมันกลายเป็นว่าเดี๋ยวจะเกาไม่ถูกที่คันเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดคลัสเตอร์ในรอบที่มันผ่านมา
อืม อืม
มันไม่ได้มาจากนักท่องเที่ยวเลยแต่มาจาก
อืม
ชายแดนธรรมชาติที่เราเห็นกันอย่างเงี้ยนะฮะ
<laughs> เออ
ประมาณนั้นนะครับผมก็คงต้องต้อง
อืม
new normal จริงๆนะฮะเพราะว่าจะอยู่แบบหวาดระแวงไปตลอดเนี่ยเดี๋ยวมันก็ล้มตายกันหมดพอดีนะฮะธุรกิจเนาะนะครับก็มองไปในเวนั้นขอบคุณนะครับคุณยุทธชัยครับ
อืม อืมอืม อืม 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 ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดี
คร
ครับผมคั
ครับ
บสวัสดีครับ
รับสวัสดีครับ